ครับเรามาเรื่องของแพทย์แผนไทยต่อนะครับแพทย์แผนไทยในการรักษาก็ได้แก่ยากินใช่ไหมครับยาทา แล้วก็ยายาลมยาลมก็คือหมายความว่าจุดให้เป็นควันแล้วก็หายใจเข้าไปหรืออาจจะไปใช้วิธีนวดประคบนะครับแล้วก็มีการ สวนนะครับหลายรูปแบบนะครับรายละเอียดก็คงจะต้องไปศึกษา รายละเอียดจากแพทย์แผนไทยปัจจุบันหลักสูตรแพทย์แผนไทยก็มีระดับถึงปริญญาตรีแล้วนะครับที่อยู่ผมในมือนี้คือถ้วยบดยาถ้วยบดยานี้ก็คือเป็นการตำสมุนไพรที่มันเป็นลักษณะการคลุกนะครับไม่ใช่ตำให้ละเอียดเพราะว่าแก้วถ้วยนี้มันจะเปราะบางนะครับเพียงแต่ว่าใส่ลงไปแล้วคลุกนะครับคลุกก็อาจจะเอาตัวยาที่เป็นพืชนะครับใบพืชสดๆออกมาขยี้นะครับแล้วก็ให้มันแหลกแล้วก็เติมสุราขาวลงไปเพื่อที่จะให้มันออกฤทธิ์แล้วก็ไปประคบไปทาหรือเป็นกินเป็นยาก็แล้วแต่อันนี้เป็นลักษณะของการผสมหรืออาจจะเอาขมิ้นที่เป็นป่นแล้วเอามาผสมคลุกเคล้ากันกับ ในส่วนของไพลนะครับเพื่อจะเอาไปพอกถ้วยนี้ก็ใช้ได้นะครับทั้งในเรื่องของการตำเพื่อจะใช้พอกหรือการตำเพื่อจะใช้ทานเพราะพืชสมุนไพรสมุนไพรเกือบทุกชนิดเลยครับมันก็ทานได้แล้วก็ไปพอกได้แต่มีบางเรื่องนะครับบางชนิดที่รับทานไม่ได้อย่างเช่นสลอด สลอดก็เป็นต้นไม้พุ่มนะฮะเป็นฝักเป็นเป็นกระเปาะนะครับแล้วข้างในมีเม็ด สลอดนั้นก็ทำให้เกิดการถ่ายท้องอย่างรุนแรงหรือหรือยางของต้นรงทองก็จะมีสีแสดแดงเลยนะครับนิดเดียวนะครับท้องก็จะระบายท้องนะอย่างแรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นถ้วยสำหรับบดยานะครับอันดับต่อมาก็คือคนโทครับคนโทน้ำก็เป็นภาชนะใส่น้ำธรรมดาแต่บางครั้งแล้ว แพทย์แผนไทยอาจจะใส่น้ำ น้ำน้ำน้ำที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำกระสายก็คือน้ำสำหรับผสมยานะครับ ตัวต่อมาก็คือหม้อทองเหลืองนะครับอันนี้ก็ใช้ในสำหรับเคี่ยว นะเคี่ยวหรือว่าต้มเขาเรียกว่าต้มต้มน้ำมันหรือหุงน้ำมัน หุงน้ำมันก็คือ พืชบางชนิดนั้นมีสรรพคุณในการที่จะช่วยในการผ่อนคลายแก้ปวดแก้เมื่อยและรักษากระดูกนะครับเช่นต้นอะไรครับต้นเอ็นอ่อนนะครับหรือว่าไพรพวกนี้เขาก็จะมีการหุงน้ำมัน หุงน้ำมันก็คือเอาพืชที่ต้องการที่จะสกัดเนี่ยนะครับเอามาสับให้ละเอียดครับละเอียดนะฮะแล้วก็ใส่ลงมาในหม้อนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็ต้ม พอต้มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่าน้ำนี่ก็จะสกัดตัวยาออกไปจากสมุนไพร พอน้ำเริ่มข้นจะแห้งลงก็เติมน้ำมันลงไป โดยมากเขาจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับเติมลงไป แล้วก็เคี่ยวต่อไป นะครับขณะที่เคี่ยวต่อไปน้ำก็จะระเหยออกจากหม้อนี้ไปก็เหลือแต่น้ำมันแล้วส่วนของ ตัวสมุนไพรก็จะไปซึมและละลายอยู่ในน้ำมัน น้ำมันมะพร้าวนี่นะครับแล้วก็รินน้ำมันออกมาเก็บใส่ขวดเอาไปทาแก้ปวดแก้เมื่อยในการรักษาโรคกระดูกอะไรพวกนี้อันนี้คือหม้อสำหรับหุงน้ำมันเขาเรียกใช้หุงน้ำมันนะครับ อันต่อมาที่ให้เห็นก็คือนี่ครับแผงครับทำด้วยสังกะสีครับกรอบเป็นไม้ เป็นแผงโฆษณายานะครับ โฆษณายาหอมนะครับยาธาตุยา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 ยี่ห้อยี่ห้อม้านะครับไม่ใช่ฤาษีทรงม้านะครับเป็นยี่ห้อม้าอันนี้ก็เป็นแผงโฆษณาแผ่นนี้ก็ประมาณสักสี่ห้าสิบปีแล้ว เมื่อก่อนนี้เขาโฆษณาด้วยวิธีนี้แต่ปัจจุบันนี้อาจจะใช้อาสื่อโฆษณาตัวอื่นๆนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือร่วมยาโบราณ ร่วมยานั้นก็คือกล่องนะครับจะเอามาจากกล่องอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นกล่องเครื่องมืออะไรแล้วแต่นะครับ ข้างในก็จะเก็บตัวสมุนไพรไว้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสมุนไพร อันนี้ก็จะเป็นแท่งนะครับเป็นหินสำหรับบดนะครับ บดสมุนไพรนะครับบดสมุนไพร สมุนไพรที่บดนี้ก็อาจจะใช้ในการทาก็ได้หรือขวาดคอก็ได้นะครับ ขวาดคอ ในสมัยเด็กๆก็บางคนก็โดนกวาดยากวาดยาก็อาจจะใช้ สมุนไพรเช่นขมิ้นบ้างนะครับผสมกับ ยาหอมแล้วก็น้ำมะนาวเกลือแล้วก็ขวาดลงไปที่คอของเด็กนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมีสามช่องนะครับที่ผมถือเป็นกลมๆนี่นะครับนะฮะก็เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่มาจากอินเดียนะครับนะครับ มีลักษณะเป็นฝาดเฟื่อนนะครับฝาดเฟื่อน ใช้ในการสมานนะครับก็ ฝนลงไปนะครับ กับน้ำปูนใสแล้วก็เอาไปป้ายตามแผลตามปาก มันก็จะทำให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นหวายนะครับอันนี้มองจากรูปลักษณะแล้วก็เป็นหวายเขาเรียกหวายตะมอยอันนี้ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันครับฝนแล้วก็เอาไปทานะครับแล้วอาจจะมีเปลือกไม้ต้นอื่นๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเป็นอะไรแต่มีร่องรอยการใช้การฝนนะครับ นะครับอันนี้ก็อีกเหมือนกันนะครับมีหลายลักษณะนะครับก็รวมอยู่ในร่วมยานะครับร่วมยา เดี๋ยวยกไปข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวต่อเลยนะครับนะครับตรงนี้เลยครับนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นยาต่างๆอันนี้ก็แถมให้ให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับแชมพูสระผม ที่เป็นผงคล้ายๆกับผงซักฟอกเดี๋ยวนี้เป็นขวดหมดแล้วใช่ไหมครับนี่ก็เป็นแชมพูตาไลออนนะครับ ลำแชมพูสระผมอันนี้ก็เป็นยาหม่องนะครับยาหม่อง ชุดนี้ก็ดูแล้วก็น่าจะเก่านานประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีขายนะครับตามร้านขายของเก่าทั่วไปนะครับแล้วก็มาเก็บเอาไว้ว่าในอดีตนั้นยาเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของอุปกรณ์ในการทำให้สมุนไพรละเอียดอีกสักสองชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือครกบดยานะฮะเป็นทำด้วยหินนะครับไม่ใช่ปูนซีเมนต์หล่อนะครับทำด้วยหินนะครับแล้วก็ทำแค่ครกอันนี้หนักมากครับหนักเป็นประมาณสักเจ็ดแปดสิบโลนะครับ รวมทั้งสากด้วยเฉพาะสากอย่างเดียวก็ยกมือเดียวไม่ได้ต้องยกสองมือขึ้นมานะครับ เวลาเขาตำนี่นะครับเขาไม่ได้ยกสากตำนะครับเขาก็ใส่ลงไป นะ ที่บดตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งเป็นพวกอาหารคือพริกพริกไทย แล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกไทยก็เป็นสมุนไพรด้วยเวลาเขาใส่เขาจะใส่ลงไปเขาจะไม่ยกตำแล้วเขาจะกลิ้ง นะน้ำหนักของสากก็จะบิดไปบิดมาบดอยู่กับข้างๆของครกนี้แล้วไอ้สิ่งที่จะตำก็จะอยู่ในนี้นะครับจะไม่ล้นออกมาจะมีขอบตั้งเอาไว้หมุนไปหมุนมาแล้วเอามือช่วยเขี่ยลงไปบ้างมันก็จะละเอียดนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของการบดยา และการบดยาอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือหินบดยา อันนี้จะใช้กับสมุนไพรที่มีราคาแพงนะครับเคยมีหินอยู่ข้างล่างแล้วก็มีตัวกลิ้งอยู่ข้างบนนะครับเวลาทำงานก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้นะครับกลิ้งไปกลิ้งมาตรงนี้จะเป็นปุ่มใช่ไหมครับเขาจะจับอย่างนี้ฮะแล้วก็คึงไปคึงมามันก็จะหมุนอยู่ในอุ้งมือนะครับระหว่างที่หมุนอยู่นั้นนะครับไอ้ส่วนที่เป็นกลมๆนี้ก็จะบดลงไปกับ ที่เป็นด้านล่างนะครับที่เห็นด้านล่างนะจะเห็นว่าตัวนี้ใช้งานละมากมันสึกลงไปแล้วนะครับแล้วก็เอาสมุนไพรที่มันแหลกง่ายๆละเอียดง่ายๆนะคึงคึงคึงแล้วก็ ทำให้มันเป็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 นผลผงนะครับอันนี้ก็เป็นโม่อันนี้ก็เป็นโม่ชนิดเดียวกันกับโม่ที่ใช้ในการโม่แป้งแต่เป็นขนาดเล็กนะครับโม่อันนี้ทำจากหิน ที่มีคุณภาพพร้อมควรเลยนะครับมีขนาดเล็กนะครับนิยมใช้ในการเอาไปทำบดเครื่องยานะครับบดเครื่องยานะครับอันนี้แล้วก็มีผูนะครับที่ทำตรงนี้ก็เลยล็อกเอาไว้หน่อยครับเพื่อป้องกันใครหยิบไปนะครับอันนี้ก็จะมีหูหูแล้วก็หมุนนะครับและทางนี้ก็จะเป็นทางออกขวาดออกมาขวาดออกมานะครับออกมาด้านทางด้านหน้านี้นะครับนี่ก็เป็นการบดบดยาให้ละเอียดบดสมุนไพรให้ละเอียดนะครับ ถ้าเราสมุนไพรสองตัวผสมกันแล้วบดเนี่ยเขาเรียกว่าบดยาแต่ถ้าเราเอาสมุนไพรตัวเดียวบดเนี่ยครับเขาเรียกว่าบดสมุนไพรนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ คราวนี้หันมาดูตรงนี้นิดหนึ่งครับกล้องจับมาเลยครับตัดกล้องมาทางด้านนี้กันแล้วกันนะครับผมจะเข้าทางด้านนี้นะครับจะให้ได้เห็นนะฮะ นี่ก็คือ อุปกรณ์ใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับ อยากให้เห็นตรงนี้ครับนะครับคือตำรา แพทยศาสตร์สงเคราะห์ภูมิปัญญาการแพทย์และมรดกวรรณกรรมทางของชาติ เป็นเรื่องของการผสมนะฮะผสม ยาสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับบางขนาดนั้นบางตำรับนั้น ก็ต้องใช้สมุนไพรถึงสิบกว่าชนิดนะครับเขาจะมีชื่อของเขาอยู่ นะครับ ในเรื่องของ การแพทย์แผนไทยเนี่ยหรือการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจะมีคำอยู่คำหนึ่งคือเรื่องของการประกอบโรคศิลป์นะครับ ก็หมายความว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็จะมีตำรับกลางไว้ว่าถ้าใครเป็นโรคอย่างนี้ต้องใช้ยาอะไร มีตัวสมุนไพรอะไรบ้างนี่เป็นสูตรสำเร็จนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาจะมองคนไข้ด้วยว่าคนไข้ตัวใหญ่ ร่างกายแข็งแรงผิวดำผิวคล้ำอย่างนี้เนี่ยนะครับก็จะต้อง เอาตัวยาที่มัน เหมาะสมกับคนคนนี้อาจจะเพิ่มตัวยาบางอย่างลงไปอาจจะลดตัวยาลงบางอย่างลงไป แต่ถ้าคนไข้เป็นโรคเดียวกันตัวผอมตัวผอมเขาต้องดึงยาบางอย่างออกเพราะว่าร่างกายตัวเล็กทนกับอาฤทธิ์ของยา สมุนไพรตัวนี้ไม่ได้ต้องดึงออกหน่อยนึงแล้วก็ไปเพิ่มบางตัวลงไป หรืออาจจะไม่ดึงออกแต่เอาตัวอื่นลงไปฆ่าฤทธิ์ของตัวเดิมนะครับมันก็จะเป็นศิลปะนะครับในการใช้ความรู้ความสามารถของแพทย์นะครับในการที่จะพิจารณา โดยมีหลักการนะครับแล้วก็ให้เหมาะสมกับคนคนนั้นเรียกเป็นเรื่องของศิลปะ นะฮะใบประกอบโรคศิลป์ใช่ไหมครับในเรื่องของศิลปะนั้นนะครับ มันมีลักษณะอยู่สำคัญอยู่หลายประการหนึ่งศิลปะนั้นผู้ที่มีวิชาชีพประกอบโรคศิลป์นั้นคำว่าศิลปะนั้น ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมานึกทำจะต้องมีการเรียนรู้อย่างน้อยก็ต้องสี่ปีนะครับปริญญาตรีเหมือนกันนะฮะ อันที่สองก็คือ จะต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วจะต้องมีความงามในอาชีพนั้นๆนะครับในขณะเดียวกันก็จะต้องมีเหตุมีผลหลายอย่างครับจะสังเกตว่าวิศวกรเนี่ยฮะเวลาได้ได้ใบประกอบ วิชาชีพวิศวกรเขาไม่ไม่ได้เรียกว่าใบประกอบโรคศิลปะ แต่ของทางการแพทย์นั้นจะเรียกว่าใบประกอบโรคศิลป์นะครับดูข้างบนนิดหนึ่งครับนะฮะ ข้างบนนี้อาจจะเป็นขวดนะครับขวดหลายขวดบางขวดนะครับอย่างขวดเนี่ยก็จะมีสมุนไพรอยู่นะครับสมุนไพรนั้นก็ แห้งแล้วตากแห้งแล้วนะครับถ้าใครเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ แพทย์แผนไทยก็ต้องเรียนเรื่องของเภสัชก่อนก็คือตัวยาสมุนไพร สามสี่ร้อยชนิดจะต้องรู้ เรียกชื่อเป็นนะครับแล้วก็มองออก พอเห็นต้นที่มันเป็นต้นอยู่ต้องรู้เลยว่าเป็นต้นอะไร แล้วถ้าเอามาสับมาตากแดดเอามาตากแห้งแล้วมาดูก็ต้องรู้นะเป็นอะไรถ้าเรียกผิดไปหยิบยาผิดมันจะเป็นอันตรายต่อคนไข้นะครับแล้ว ถ้าดูแล้วบางชนิดนะครับมีลักษณะภายนอกเหมือนกัน แพทย์ก็ต้องเอาจมูกดมกลิ่น ลักษณะเหมือนกันแต่กลิ่นอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับหรือบางทีลักษณะเหมือนกันกลิ่นเหมือนกันแต่รสชาติไม่เหมือนกัน แพทย์ก็จะต้อง ทดลองเคี้ยวชิมดูนะครับว่ามันมีรสชาติอย่างไรมันเป็นตัวไหนกันแน่นะครับดูจากลักษณะ ดูจาก ทั้งสดทั้งแห้งนะครับดูจากกลิ่นดูจากรสนะครับแล้วก็ดูจาก สิ่งต่างๆหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยเวลาเรียนเนี่ย ทางสถาบันนะฮะที่เขาฝึกเนี่ยเขาจะตัดต้นไม้ <laughs> โทษนะตัดสมุนไพรสดๆเนี่ยมาเรียงให้ดูเลยครับสามร้อยชนิดแล้วให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าไปบอกว่าชนิดนี้ชนิดนี้เป็นชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรแล้วเขียนสรรพคุณลงไปนี่เบื้องต้น หลังจากนั้นค่อยดูของแห้ง สะเก็ดนิดเดียวก็ต้องรู้ครับว่าเป็นสะเก็ดของอะไรสะเก็ดของดีปลีสะเก็ดของ อ่าต้น ต้นกระลำพักหรือว่าสะเก็ดของอ่าจันแดงต้องรู้เลยแล้วจากนั้นมาเรียนการผสมยาว่าโรคแต่ละโรคนั้นมียาอะไรบ้างที่ต้องใช้และแต่ละอย่างมีสัดส่วนอย่างไรนะครับ การแพทย์แผนไทยก็รวมถึงเรื่องของการนวดประคบอบควันนะครับอบร่างกายลมควันนะครับกินทาบีบนวดหลายเรื่องนะครับแพทย์แผนไทยมีลักษณะเด่นอยู่สำคัญอยู่ประการหนึ่งก็คือ ดูแลตั้งแต่เกิดจนตาย หมอแพทย์แผนไทยนั้นเวลารักษาคนไข้แล้วเห็นว่าคนไข้คงจะต้องตายแน่ยังไงก็ต้องตาย หมอแพทย์แผนไทยก็ต้องมีความรู้เรื่องของการ ให้คนไข้นั้น บำเพ็ญจิตนะครับบำเพ็ญภาวนาหรือชี้ทางสวรรค์ให้นะครับไม่ปล่อยให้คนไข้ไปถึงแก่ความตายโดยลำพังต้องเข้ามาประคับประคองดูแล ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากแพทย์ในปัจจุบันนี้นะครับ ที่เวลาผู้ใดจะถึงแก่ความตายแล้วก็อาจจะเรียกว่าเอาไปห้องดับจิตเอาไปสงบ นะครับในห้องแล้วให้ปล่อยให้เสียชีวิตไปเพราะฉะนั้น เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่นั้นเราจำเป็นครับที่จะต้องเรียนรู้วิธีการตายจัดการตัวเองได้ขณะตัวเองจะตายอันนี้เป็นศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีใครสอนแต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็ต้องไปพบเหตุการณ์เช่นนี้นะครับ